Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hello everyone. วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนการสนทนานะคะ เมื่อนักเรียนเจอกันแล้ว นักเรียนจะมีการทักทายอย่างไร และจะถามชื่อเพื่อนอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
Hello. I am Lisa. What is your name?
I am Jenny. This is Bam Bam.
Hi, nice to meet you.
Nice to meet you too.
นักเรียนลองไปฝึกกันดูนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ครูด้วยนะคะ
เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ